สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาเจอกับวันนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะทุกคนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ดูอากาศทางบ้านวันนะคะ <laughs> มีแสงแดดเข้ามาทางหน้าต่างนิดนึงนะคะ เมื่อเช้านะคะประมาณ สิบโมงเช้าแล้วก็ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะ แสงแดดมานะคะ แบบอุ่นนะคะ แต่ว่าตอนนี้บ่ายสามกว่าๆแล้วนะคะ ครึ้มๆนะคะ เหมือนหิมะจะตกนะคะ ก็เพื่อนที่ทำงานมันบอกว่าอาทิตย์นี้นะคะ จะติดลบนะคะ เห็นเพื่อนบอกว่าลบประมาณ ยี่สิบ องศาฟาเรนไฮต์นะคะทุกคน แต่วันก็เลยเข้าไปเช็คในสภาพอากาศนะคะ เขาบอกว่าติดลบประมาณ สิบหก องศาฟาเรนไฮต์นะคะ ไม่รู้จะจริงหรือเปล่า ขอให้อย่าเป็นจริงนะ อากาศช่วงนี้นะคะ อากาศหนาวมากนะคะ แล้วก็มีหิมะตกนะคะ ทุกคนยังไงก็หน้าหนาวแล้วนะคะ ก็ขอให้ดูแลสุขภาพนะคะ ขอให้คนที่รับชมคลิปวันนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยจากโควิดนะคะ ดูเหมือนอากาศดีเนาะ แต่ว่ามันเย็นมากเลยนะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ก่อนอื่นนะคะ วันขอบคุณมากๆนะคะ ที่กดไลค์ให้กับวิดีโอของวันนะคะ แล้วก็ชมจนจบคลิปนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ วันจะมาอัปเดตข่าวทางอเมริกานิดนึงนะคะ แล้วก็มีข่าวจาก IRS นิดหน่อยนะคะ ส่วนข่าวของยูเครนแล้วก็รัสเซียนะคะ จริงๆวันไม่ค่อยชอบอ่าข่าวสงครามนะคะ วันก็เลยไม่ค่อยพูดถึงนะคะ แต่ว่าดูอยู่นะคะ แต่ว่าไม่พูดในคลิปมากนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ของสหรัฐอเมริกานะคะ ก็จะขยายนะคะ มาตรการฉุกเฉินทั่วประเทศนะคะ เหตุก็เพราะความเสี่ยงของโควิดยังไม่จบนั่นเองนะคะ ก็คือนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ประธานาธิบดีโจไบเดนของเรานะคะ เปิดเผยว่า <laughs> สหรัฐนะคะ จะขยายการบังคับใช้มาตรการฉุกเฉินทั่วประเทศนะคะ ต่อไปจนถึงวันที่ หนึ่ง มีนาคมนะคะ เนื่องจากว่าโรคโควิดนะคะ สิบเก้า ยังคงเป็นความเสี่ยงด้านสาธารณสุขนะคะ ก็สมัยประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะคะ เขาได้ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนะคะ ทั่วประเทศครั้งแรกนะคะ เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะคะ ทุกคนก็คงจะจำได้นะคะ ก็ในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ก็จะเป็นประมาณวันที่ สิบสาม มีนาคมนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เพื่อรับมือกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ แล้วก็เขาเองก็ตอนนั้นนะคะ ก็เบิกจ่ายงบประมาณฉุกเฉินประมาณ ห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะคะ ก็นะคะแต่ละยุคแต่ละประธานาธิบดีนะคะ ก็มีสถานการณ์ที่จะต้องรับมือกับโควิดนะคะ ก็ว่ากันไปนะคะทุกคน โดยนะคะประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ มีการระบุว่านะคะจำนวนชาวอเมริกันนะคะ มากกว่า เก้าแสน คนนะคะ ก็เท่าที่วันดูนะคะ ก็คือประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น กว่าคนนะคะ ที่เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า นะคะ ซึ่งยังมีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องรับมือ กับโรคระบาดโควิดนะคะ แล้วก็ยังคงมีความจำเป็นนะคะที่จะต้องดำเนินมาตรการฉุกเฉินทั่วประเทศนะคะ ซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนเองนะคะ ก็ได้ระบุในจดหมายนะคะที่ส่งถึงประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ แล้วก็ประธานวุฒิสภานะคะ ทั้งนี้นะคะสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วประเทศนะคะ จะถูกยกเลิกโดยอัตโนมัตินะคะ เว้นเสียแต่ว่าภายใน เก้าสิบ วันก่อนถึงวันครบกำหนดนะคะ การประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินนั้นประธานาธิบดีก็จะมีการส่งหนังสือนะคะ แจ้งไปยังสภาคองเกรสนะคะ โดยระบุว่าจะขยายนะคะ เวลาบังคับใช้สถานการณ์ฉุกเฉินต่อไปจากวันที่ครบกำหนดนะคะ ก็เราก็มาดูกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อนะคะ เพราะช่วงนี้ก็คืออ่าเขาเรียกอะไรนะ ยอดโควิดนะคะ ค่อนข้างจะลดลง แต่ว่าลดลงของทางอเมริกาก็ยังเป็นแสนต่อวันนะคะ ก็อย่างที่วันบอกนะคะ เดือนมกราคมเนี่ยก็ <laughs> ล้านหนึ่งนะต่อวันนะคะ แต่ตอนนี้มันลดลงเยอะนะคะ เขาก็บางรัฐที่วันลงคลิปไป เขาก็มีการยกเลิกการสวมหน้ากากนะคะ ก็มีในโรงเรียนบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ก็เป็นเฉพาะรัฐนะคะ แล้วก็บางรัฐไม่ใช่ว่าทั่วรัฐนะคะ เป็นเฉพาะกลุ่มนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ก็มาต่อกันด้วยข่าวจาก IRS นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเสียภาษีปลายปีของพวกเรานะคะ ก็จะมาพูดถึงข่าวจาก IRS นิดนึงนะคะ ก็ IRS นะคะ มีการประกาศเกี่ยวกับการจ่ายคืนภาษีนะคะ รอบต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนะคะวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ ก็เป็นวันอังคารอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ ใครนะคะที่ยื่นภาษีไปแล้วนะคะ ในช่วงนี้ก็จะได้รับเงินคืนไวนะคะ บางคนยื่นไปแล้วประมาณอาทิตย์กว่านะคะ ก็ได้รับเงินภาษีคืนแล้วนะ แล้วก็มีอีกวันนะคะ ในวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะ IRS ก็จะมีการส่งออกภาษีคืนนะคะ สำหรับคนที่ยื่นภาษีแบบเร็วนะคะ เขาก็จะส่งคืนนะคะ จะเริ่มส่งออกวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ด้วยนะคะ วันสุดท้ายของอาทิตย์ อาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะ ก็คือวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า นะคะ กุมภาพันธ์ทาง IRS นะคะ ก็จะมีการส่งออกอีกนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ที่ยื่นเสียภาษีไปแล้วได้รับเงินภาษีคืนนะคะ ก็อาทิตย์หน้านะคะ วันสำคัญที่ทาง IRS นะคะ จะส่งเงินภาษีคืนออกมาให้กับทุกคนนะคะ ที่ยื่นภาษีไปแล้วนะคะ ก็จะมีวันที่วันอังคารที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ แล้วก็มีวันพุธที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ แล้วก็วันสุดท้ายของ week นั้นก็จะเป็นวันศุกร์นะคะ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ ยังไงนะคะ คนที่ยื่นเสียภาษีไปแล้วนะคะ ก็ขอให้ได้ภาษีคืนเร็วๆนะคะ วันเองนะคะจะไปยังไม่ได้เข้าไปยื่นเสียภาษีเลยนะคะ ก็วันทำงานตั้งหกวันรวดนะคะ มันก็ไม่มีเวลา ก็ว่าอาทิตย์หน้าเห็นแฟนบอกว่าจะโทรไปนะคะ แล้วก็จะ ไปยื่นในช่วงที่วันเลิกงานนะคะ ก็เลิกงานเสร็จแล้วก็ปึ่งไปทำการยื่นเสียภาษีให้เรียบร้อยนะคะ คือตอนนี้นะคะทาง IRS เนี่ยพยายาม จ้างพนักงานแล้วนะทุกคน ก็คือเกณฑ์คนมาทำงานนะคะ เขาจ่ายประมาณ สิบสอง เหรียญต่อชั่วโมงนะคะ เห็นข่าวบอกนะคะ แต่ว่า <laughs> ค่าแรงมันค่อนข้างน้อยนะทุกคน อ่า น้อยกว่าคนที่ทำงานที่ร้านแมคโดนัลด์หรือวอลมาร์ทนะคะ ซึ่งเขาเริ่มจ่ายที่ สิบห้า เหรียญต่อชั่วโมงนะคะ ตอนนี้นะคะที่วันดูข่าวเนาะ คือคนที่จะไปทำงานอ่าให้กับ IRS นะคะ สิบสอง เหรียญต่อชั่วโมงเขาก็ไม่ค่อยอยากจะไปกันนะคะ แต่ทาง IRS เองนะคะ ก็พยายามเกณฑ์คนเพื่อจะ อ่ามาทำ อ่า งานเกี่ยวกับภาษีตรงนี้เพื่อจะ เอาภาษีคืนให้กับทุกคนที่ยื่นภาษีไปนะคะ ให้มันเร็วที่สุดนะคะ ก็คือ ไม่อยากให้มันมีการล่าช้าเหมือนปีสองปีที่แล้วที่เรา เสียภาษีไปแล้วแล้วรับเงินภาษีคืนช้ามากบางคนเป็นปีนะยังไม่ได้รับเลยทุกคนมากกว่า แปด เดือนเอาง่ายๆวันเห็นคอมเมนต์นะคะ เอาง่ายๆเลย แปด เดือนอ่ะ บางคนก็แบบ สิบ เดือนยังไม่ได้ภาษีคืนเลยนะคะ แล้วก็เงินอ่า Child Tax Credit นะคะ เงินช่วยเหลือนะคะ คือเงินต่างๆนะคะ คือ IRS เขาทำงานแบบไม่ทันนะคะ ปีนี้เขาก็เลยแบบเกณฑ์คนนะคะ มาทำตรงนี้เพื่อจะไม่ให้เกิดการล่าช้าในการคืนภาษีให้ประชาชนของคนอเมริกันนะคะ ก็ รอดูนะคะว่าจะเป็นยังไง แต่เท่าที่วันเห็นคอมเมนต์นะคะ บางคนยื่นไปยังไม่ถึง สองอาทิตย์เลยอ่ะ เขาได้คืนแล้วนะคะ แสดงว่ามีคนทำงานค่อนข้างเยอะนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เกี่ยวกับภาษีคืนนะคะ ส่วน เงินช่วยเหลือนะคะ ในรัฐต่างๆ วันก็เห็นข่าวนะคะ มันก็มี การอัปเดตเงินช่วยเหลือในรัฐต่างๆ เข้ามานะคะ คือตอนนี้พูดถึงเงินช่วยเหลือรอบที่สี่เนี่ย มันยังไม่ได้มีแบบออกมาเป็นข่าวแบบ ว่าจะมีเงินช่วยเหลือรอบที่สี่นะคะ แต่ว่าเงินช่วยเหลือของรัฐนะคะ เขาก็มีเงินช่วยเหลือของรัฐออกมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยววันยังไงถ้าเกิด <coughs> ยังไงวันจะมาอัปเดตให้ให้ดูนะคะ ว่ามีรัฐไหนบ้างนะคะ ที่มีเงินช่วยเหลือที่เขามีการอัปเดตอยู่ตอนนี้นะคะ วันเคยลงข่าวเงินช่วยเหลือ ห้าสิบ state นะคะ ที่มีการอัปเดตเงินช่วยเหลือของรัฐนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันมี หลาย ๆ รัฐนะคะ ก็มีการอัปเดตในการ เงิน stimuluscheck ของรัฐนะคะ แคลิฟอร์เนียนะคะ น่าจะมีเงินช่วยเหลือรอบอที่ สาม นะคะ ในปีนี้ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ มีแนวโน้มว่าจะมีนะคะ ทุกคนยังไงทุกคนที่อาศัยอยู่แคลิฟอร์เนียนะคะ ก็ขอให้โชคดีเนาะโอเคทุกคนวันนี้วันก็มาเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากที่รับชมวิดีโอแล้วก็กดไลค์ให้กับคลิปของวันนะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะสู้ๆกันทุกคน <laughs> ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ